คนค้นคน
สวัสดีครับ
นี่ ตอนนี้เหงื่อ โชก
ครับผม
เต็มตัวเลยนะ
ครับ
แล้วหยุด เห็นหยุดทำอะไรก็แก๊กก็แก๊กทำอะไร
เอ้ยหายาดมครับผม
หายาดม
ครับ
นี่ตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งแล้วนะครับจะพักกันตอนไหนกี่โมงขึ้นอยู่กับอะไร
อันนี้ก็ใกล้แล้วครับกำลังดูหาที่พักทานอาหารแล้วก็จะหาที่พักแรม
ครับนี่คือกำลังมองหาแล้วใช่ไหม
ครับก็ เป็นที่พักทานอาหารนิดนึงครับ
อ๋อจะกินข้าวก่อนแต่จะนอนหรือเปล่านี่ยังไม่แน่
ครับผม ครับ
อ่ะไป เดินเร็วมากเลยไม่ใช่เดินช้าๆนะ นี่วันนี้นี่ถ้านับตั้งแต่ออกจากบ้านกี่วันแล้วเนี่ย
ตั้งแต่วันที่5 เมษายนออกจาก
5 เมษา
ครับผม
ก็เดือนครึ่งเนาะคือตอนนี้กบกำลังอยู่ในช่วงของเส้นทางขากลับบ้านของกบอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ จากตรงนี้ไปบ้านอีกประมาณสักกี่กิโลได้
น่าจะเกือบ300 โล
เกือบ300 โล วันหนึ่งกบเดินได้ประมาณ30 โลถึงไหม
ก็เกือบถึงแล้วครับ
แสดงว่าถ้า300 โลก็คืออีก ประมาณ10 วัน
ประมาณนี้
มันเริ่มต้นจากยังไงครั้งแรกที่เริ่มจะพาตัวเองออกไปเที่ยวเนี่ย
ก็เดินทางเวลาก็สั้นๆวันสองวันจากนั้นก็เป็นสัปดาห์แล้วก็เป็นเดือนแล้วก็เดือนกว่าอย่างที่มาตอนนี้
ที่ออกมา เป็นเดือนเดือน2 เดือนอย่างนี้นี่ ติดต่อกันมานี่กี่ปีละ
2 ปีนะครับที่เดินทางนานๆแบบ
ปีก่อนหน้านี้
ครับ
ไปเส้นทางไหน
ลงมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ตอนนั้นกี่เดือน
เกือบเดือนครับครับ23
เกือบเดือน
วัน
23 วันแต่เที่ยวนี้นี่ร่วม2
ครับ
เดือน
ครับ
ปีนี้นี่เส้นทางเป็นยังไงจากบึงกาฬไปที่
สกลนคร
สกล
ครับไปเขตของอุดรแล้วก็กาฬสินธุ์แล้วก็ร้อยเอ็ดแล้วก็เขตของมหาสารคาม
มหาสารคาม ตอนนี้เรากำลังอยู่นครพนม
ครับ
ตอนนี้เราอยู่แถวไหน
ตรงนี้ครับ
อ๋อแก่งกระเบา
อืม
ทีนี้ก็คงจะหาที่พักระหว่างนี้
ครับบริเวณเนี่ยคงไปอีกไม่ไกลครับ
คงไปไม่ไกล นี่ก็เดี๋ยวเก็บข้าวของก็เดินต่อ
ใช่ครับผม
ตกลงนี้จะเรียกว่าปั่นจักรยานเที่ยวหรือว่าจูงจักรยานเที่ยว
คือ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดินเอา
เดิน
ใช่เพราะว่าสัมภาระเยอะครับผม
สัมภาระ นี่ พอสว่างนะครับเช้าวันนี้ เราก็จะเห็นชัยภูมิที่กบเขาเลือกนอนเมื่อคืนนะครับ จุดที่เขานอนเนี่ย ถ้าหากว่าไม่มีใครเดินเข้ามาจริงๆเนี่ยก็คือจะมองไม่เห็น นะครับก็คือเป็นชัยภูมิที่ ก็ลับตาคนนะครับ เพราะว่า มองจากถนนเข้ามานะครับจะมีกองลูกรัง บังอยู่นะครับจะไม่เห็น เต็นท์ที่เขากางนอนนะครับกบก็จะนอนอยู่หน้ากองลูกรังเนี่ยนะครับ ส่วน รอบๆนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น ป่าละเมาะ ด้านขวาก็จะเป็นป่าละเมาะนะครับ ก็เหมือนกับอยู่ในวงล้อมของป่า ตอนนี้เวลา ประมาณ6 โมงนะครับ ยังไม่ตื่น ตื่นแล้วนะครับ นี่ปกติขนาดนี้นี่ถือว่าสายไหมหรือว่าปกติ
ก็เมื่อคืนก็ทุลักทุเลนิดนึงครับผม <laughs> หลบฝนเข้ามาแล้วก็ ไม่ได้นอนไปช่วงหนึ่ง
อ๋อแล้วได้ปูนอนตอนประมาณสักกี่โมง
ช่วง ตี 3เนี่ยครับ
ตี 3
ใช่ครับ
ครับ นี่ตื่นขึ้นมา ทุกเช้า
ครับ
ภาพที่เห็นหรือว่าโลกภายนอกที่เห็นนี่มันเปลี่ยนไปทุกวันเลย
ใช่ <laughs> ไม่เบื่อนะ <laughs> ครับ
ไม่เบื่อเลย กบ คิดยังไงกับตรงนี้ ที่เราตื่นขึ้นมา ในช่วงเกือบ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ภาพที่เราเห็นตอนเช้านะฮะเมื่อหันไปมองรอบๆนี่มันเป็นภาพที่ไม่ซ้ำกันเลย
ครับมันก็ทำให้แบบว่าชีวิตมันไม่อยู่ที่เดิมอะ ไม่จำกัดอยู่แบบว่าตื่นมาก็พบแต่ที่เดิมอะไรประมาณ
เออ นี่ก็ออกแบบมาให้ไม่ต้องยกออกมา เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันต้องรื้อออกทุกครั้งนี่ก็คงจะวุ่นวายพอสมควรนะ พวกนี้คือคิดมาแล้วใช่ไหม
ก็เดินทางก็ต้องออกแบบไปเรื่อยๆครับ
ครับ นี่ครับ อย่างสายที่เอามาขึงเนี่ยนะฮะ นี่ก็เป็น ยางรถจักรยานแหละผมว่า แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเสาโครงเต็นท์เก่านะครับ นี้ก็ใช้ประยุกต์ผูกกับต้นไม้เลย ตรงนี้นะครับ อันนี้ที่ตากเสื้ออยู่นี่ อันนี้เป็นเบ็ดไอ้สมอบกใช้ไขควง คือคนที่จะคิดจะทำแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ ในโรงเรียนไม่มีสอนนะ นี่เป็นทักษะชีวิต อันนี้แหละฮะที่เขาเรียกวิชาชีวิต เป็นวิชาที่จะทำให้คนสามารถที่จะเอาตัวรอดนะครับ ในสภาพที่ต้องพินิจพิเคราะห์ปัญหา นะฮะด้วยตัวเอง ซึ่งเด็กส่วนใหญ่ที่เข้าโรงเรียนที่ สอบเก่งๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ทำไม่เป็นนะครับ พวกนี้ นี่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็จะต้องแบบควักเตาแก๊สออกมานะ มีแก๊สกระป๋องนะครับ มี ชุด หม้อสนามหุงต้มอะไรประมาณอย่างนี้นะ แต่ของกบนี้ไม่เลย ทำไมกบถึงไม่ซื้อกิน
ครับงบในการเดินทางก็จะต้องมีเยอะขึ้น
มีเรื่อง เงินและมีเรื่องอื่นอีกไหม
มันไม่ได้บรรยากาศ มันมาเที่ยวมันก็ต้องก่อไฟอย่างนี้
ไม่ได้บรรยากาศ ข้าวสารก็เอาใส่ขวดน้ำอัดลมมานะครับ ในขวดนั้นอะไรอ่ะ เกลือ
ใช่
ข้าวต้มหอมกระเทียม นี่ตอนนี้ เวลาประมาณสัก8 โมงเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าฟ้าครึ้มมาก อันนี้น่าจะตกไหม
ตกครับ <chuckles> ครับ
น่าจะเจอฝนไหม นะ
ถ้าไม่มีฟ้าร้องอะไรก็เดินทางตากฝนเลย <chuckles>
ก็เก็บของเสร็จออกเดินทาง ฝนตกก็พอดี
คำคมคนเล็กใจใหญ่ โดยซิมแพนกวิน
คนค้นคน